สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ h e a l a m y Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกที่ช่วยไขความลับจักรวาลให้คุณรู้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนมกราคมเกี่ยวกับความรักเท่านั้นนะคะ หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม จนถึง 23 กันยายน คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ เอาละมาดูกันค่ะว่าเดือนมกราคม ความรักของชาวกันย์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์เลือกไพ่ไว้ให้แล้วนะ กองที่ 1 คือคนโสดนะคะ กองที่ 2 คือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กองที่ 3 คือคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ประกอบกับดวงดาวที่อาจารย์ดูไปแล้วในคลิปประจำเดือนนะคะ บ่งบอกอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในเรื่องของดวงดาวก่อนเลยนะ ดาวพฤหัสอยู่เรือนคู่ของคุณนะ คือเรือนที่ 7 พอดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนที่ 7 ตลอดทั้งปี 2565 นะคะ ส่งพลังงานที่ดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณแน่นอน โดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้ว พาคู่ตัวเองเข้ามานะ คุณมีเกณฑ์การแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เจ้าดาวพุธดาวศุกร์กับดาวพลูโตกุมกันในเรือนที่ 5 เรือนความสัมพันธ์หรือว่าโรแมนต์นะคะ คนที่ยังไม่มีแฟนมีเกณฑ์เจอคู่จรเข้ามาแน่นอนละแต่ต้องระมัดระวัง เพราะดาวพลูโตกับดาวศุกร์กุมกันเป็นลักษณะของคู่ที่อาจจะหมกมุ่นในความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ พลังงานของมันเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเรื่องของไพ่กันค่ะ คนที่เป็นคนโสดนะคะ คุณได้ไพ่ The Ace of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยนะ ดีมากๆนะJustice นะคะ แล้วก็ The Ace of Swords ไพ่8เหรียญ Oracle คุณได้ Hidden Feeling นะคะ หมายถึงการปิดซ่อนเร้นความรู้สึกเอาไว้ เอาล่ะ อาจารย์จะพยากรณ์ให้ฟังนะ คนที่เป็นคนโสดนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้น ความรักที่ดีงามค่ะ หลายๆ คนเจอคู่จรนะ เจอคนที่จรเข้ามาในชีวิต แล้วก็ส่งผลให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆได้นะคะ สิ่งสำคัญที่ดีที่สุดของคนลัคนาราศีกันนะ คนราศีกันจะใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าความรู้สึกจิตใจภายใน อาจารย์แนะนำเนาะ hidden feeling คุณซ่อนความรู้สึกอะไรไว้ คุณต้องแสดงออกมานะคะ ถ้าคุณอยากมีคู่ อยากมีความสัมพันธ์ คุณก็แค่โฟกัส แล้วคุณก็ปล่อยไปตามใจที่อยากจะเป็น ไอคนที่ไม่อยากมีอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะ คุณก็ไม่อยากมีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่อยากมีเนี่ยสิ แต่มันไม่มาอาจารย์ทำไงดี timing เท่านั้น แล้วปีนี้คือปีของคุณ คุณต้องได้ คุณต้องเจอใน 12 ปี ปีนี้คุณต้องได้ คุณต้องเจอ ถ้าคุณไม่เจอปีนี้อาจารย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกัน แล้วความรักของคุณที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยโรแมนต์ด้วยเนาะ โรแมนติก ตรงข้ามกับราศีมีนนะ มีเนปจูนอยู่ในราศีมีน เนปจูนกับดาวศุกร์ทำมุมถึงกันอีก ส่งผลให้เกิดความโรแมนต์โรแมนติกในความรักนั่นเองเนาะ แล้วเนปจูนอยู่ในเรือนคู่ของคุณนะตอนเนี้ยนะ มันต้องเจอแล้วมันต้องดี สิ่งเดียวที่มันไม่สามารถทำให้คุณเจอได้คือ8ดาบกลัวไปเอง คุณดูสิ ไพ่ใบนี้คุณเอาตัวเองไปผูกมัดเอาไว้คุณดูสิคุณปิดตาแล้วคุณก็เอาผ้าไปมัดตัวเองไว้นะคะดาบทำอะไรคุณไม่ได้เลยแต่คุณน่ะเขาเรียกว่ากลัวไปเองหรือกังวลไปเองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเอาตัวเองออกมาจากความกลัวเหล่านั้นซะนะคะแล้วเผชิญหน้ากับมัน The Justice บ่งบอกในลักษณะของหลายๆคนที่ไปเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักที่เรารู้สึกว่าอยุติธรรมหรือไม่เป็นธรรมกับตัวเราเลยทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะทำไมเขาได้ความรักที่ดีกันทำไมฉันไม่ได้นะเอาละมันถึงเวลาที่คุณจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วแต่ตัวคุณเองอ่ะจะต้องเปิดใจหน่อยบางครั้งคุณตรงฉินเกินไปบางครั้งคุณเป็นตัวตัวเองมากเกินไปจนไม่สามารถที่จะดึงดูดพลังงานความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาได้ราศีกันขาดาวเสาร์กับดาวพุธนะคะอยู่ในเรือนที่6ของคุณส่งผลให้คุณเนี่ยซีเรียสเกิดมีความเครียดมีความซีเรียสจริงจังมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกเนาะแล้วดาวในเรือนที่5ของคุณอยู่ในมังกรนะมันจริงจังอ่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้ลดความจริงจังสิ่งเหล่านี้ลงมาบ้างนะคะเพราะบางครั้งจริงจังเกินไปก็ทำให้เราเป็นการปิดกั้นตัวเองเนาะแต่อาจารย์เชื่อคุณจะเจอความรักครั้งใหม่ที่ดีแน่นอนมกราคมลองเปิดใจนะคะ The Ace of Cups ดีมากๆค่ะเอาล่ะสำหรับคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะคุณได้ไพ่ The King of Swords ราชาถือดาบนะคะ The Fool มาแล้วไพ่หมายเลข0นะคะ Set Zero กันเนาะ Five of Cups ไพ่5ถ้วยแล้วก็ Oracle ได้ True Love ดีมากๆเลยนะคะอาจารย์ชอบมากเลยอ่ะพลังงานของมันที่เกิดขึ้นเนาะคนที่คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ยกระดับหรือเริ่มต้นใหม่อาจารย์พูดแค่นี้ หลายๆคนที่มีปมในอดีตเดี๋ยววันที่19ธันวาคมจนถึง29มกราคมดาวศุกร์เดินถอยหลังคุณมีเกณฑ์จะได้เข้ามาเขาเรียกว่าคนรักเก่าแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าคุณจะกลับมาให้คุณได้สะสางปมในใจที่มันติดค้างอ่ะนะคะก็ดูดีๆแล้วกันค่ะถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็รับเข้ามาสิ่งที่ไม่ดีก็พิจารณาดูนะคะ True Love เกิดขึ้นในเรื่องของเดือนมกราคมทำไมจะไม่ดีล่ะดาวพฤหัสเข้าในราศี มีนเข้าในเรือนที่7ของคุณเกี่ยวกับความรักความรักที่เกิดขึ้นจะเป็นความรักที่ดีหลายคนได้พัฒนาความสัมพันธ์แต่หลายคนต้องจบกระทันหันอาจารย์ให้ 20% มีเกณฑ์การจบแบบ set zero นะคะเซตศูนย์ใหม่นะคะเซตศูนย์ใหม่กับตัวเองกับคนใหม่หรือมีโอกาสเซตศูนย์ใหม่กับคนเก่าที่เข้ามาคุณรอดูนะ19ธันวาคมจนถึง29มกราคมอาจารย์ไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปนี้ในช่วงเดือนไหนนะคะแต่จะพยายามให้หลังน่าจะประมาณหลัง19ธันวาคมนิดๆละนะแต่ก็ช่วงนั้นนะอิทธิพลดวงดาวศุกร์ส่งผลและหลายคนนะเจอกับความรักที่ดีนะคะพัฒนายกระดับไปสู่ partner หุ้นส่วนได้เลยนะอาจารย์ใจช่วยด้วยนะมันติดไพ่5เหรียญ5ถ้วยขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้ The Five of Cups บ่งบอกในลักษณะของคนที่เจอกับปมอดีตเล่นงานอย่างจังเนาะหลายคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ๆคุณถูกขุดปมอดีตขึ้นมาหรือ แฟนหรือคู่ของคุณน่ะไปพูดหรือไปการแสดงออกการกระทำอะไรก็ไม่รู้นะส่งผลให้คุณน่ะเจอปมกับอดีตพุ่งชนคุณเข้าอย่างจังอ่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ้ยมันแย่มันไปไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยแล้วมันท้อแล้ว คุณก็ set zero ซะเลยสิคะนะฮะเซตศูนย์ซะเลยสิ The Fool เกิดขึ้นแล้วจะกลัวอะไรแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้นะอย่าไปกลัวปมกับอดีตนะคะสู้กับมันนะไพ่ใบนี้น่ากลัวในเรื่องความรักทำให้คนไม่กล้าจะรักทำให้คนไม่กล้าจะเดินหน้าต่อคุณรู้ปะเนี่ยนะฮะหลายคนเจอใบนี้ปุ๊บจมอยู่กับอดีตอยู่นั่นแหละไม่รู้จักจะเงยหน้าขึ้นมาดูความสัมพันธ์ดูอนาคตที่มันอยู่ข้างหน้าแต่ชาวลัคนาราศีกันย์ทำง่ายทำง่ายมากๆเพราะคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณจะเลิกกับใครสักคนอ่ะคุณใช้เหตุผลในการเลิกอ่ะคุณไม่ได้ใช้ความรู้สึกอ่ะถ้าคุณจะจบกับใครสักคนคุณก็ใช้เหตุผลอีกเช่นกันการใช้เหตุผลเหตุผลเหตุผลแต่ถ้าคุณจะรักใครสักคนอาจารย์ขอให้คุณใช้ใจนะ นะคะ <laughs> นะคะอ่ะต่อไปคนที่เป็นคนมีคู่อยู่แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างล่ะคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้วสร้างครอบครัวแล้วเอาล่ะได้ไพ่9คทาขึ้นมานะคะแล้วก็3คทา The Nine of Wands The Three of Wands แล้วก็ The Two of Cups ไพ่2ถ้วยแล้วก็ The Cupid นะฮะบ่งบอกลักษณะความรักความสัมพันธ์ที่ดีมาก2ถ้วยขึ้นมาอาจารย์ก็รู้สึกใจชื้นละแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีการพัฒนาหลายคนมีการแต่งงานนะมีเกณฑ์การได้แต่งงานต่อยอดนะคะ3คทาบ่งบอกลักษณะของอะไรที่คุณรอคอยอยู่กำลังจะเกิดแล้วนะคะคนมีคู่หลายคนรอคอยการมั่นอยากใส่แหวนอยากแต่งงานอยากจะให้มีความคืบหน้าความสัมพันธ์อาจารย์บอกเลยมันจะเกิดแล้วมันจะดีมากๆกับคุณนะแล้วมันจะโรแมนติกจริงๆนะ9คทาขึ้นมาบอกอะไรล่ะเสริมยังไงล่ะถ้าความรักครั้งไหนที่คุณรู้สึกว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าความรักคู่ไหนที่คุณสานต่อกันมาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเหนื่อยจังฉันรู้สึกว่าเอ้ยฉันจะหยุดดีไหมคุณหยุดทำไมล่ะคุณดูสิ8คทาข้างหลังอะคุณสานมาตั้งนานแล้วคุณทำมาได้ตั้งเยอะแล้วนะคะกับคทาอันที่9ที่อยู่ในมือทำไมคุณจะสร้างมันให้สำเร็จไม่ได้นะอาจารย์เอาใจช่วยคนที่กำลังสร้างความเป็นคู่กันมากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแบบคู่กันมาหรือกำลังอยากจะให้พัฒนาความสัมพันธ์อย่าได้หยุดเป็นขาดนะคะสู้มันนะถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนอาจารย์เชื่อเลยเป็นแค่บททดสอบเล็กๆบางคนดาวที่ทำมุมอยู่ในเรือนชะตาน่ะส่งผลต่อบททดสอบของคุณได้เสาสแควร์ยูเรนัสเอ่ยทำให้คุณเกิดการปุบปับฉับพลันอยากเลิกก็มีนะฮะแต่ทีเนี้ยมันเป็นการทดสอบเมื่อคิวปิด นะคะคิวปิดแผงศรรักใส่คุณแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าเอาละพลังงานด้านดีมันจะอยู่กับคุณขอให้เชื่อในพลังงานของดาวพฤหัสที่เข้ามาในราศีมีนแล้วก็อยู่ในเรือนความรักคุณคุณต้องพัฒนาความสัมพันธ์และต่อยอดไปได้ดีกว่านี้สิ2ถ้วยคิวปิดขึ้นประกบกันแบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอาจารย์จะบอกนะ เหลือแค่ส่วนเดียว อย่าได้ท้อกับความสัมพันธ์อาจารย์ใช้คำว่าแค่นี้ ถ้าคุณคบมาได้ขนาดนี้แล้วอาจารย์ไม่เห็นเรื่องของมือที่3หรือเรื่องราวของการบั่นทอนอื่นใดยกเว้นคุณจะท้อไปเองเพราะบางทีอ่ะคู่ของคุณอ่ะพอเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำหรือธาตุลมเอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีอารมณ์อ่อนไหวง่ายเข้าไปอีกตัวคุณเองเป็นกันนะคุณอยู่กับหลักเหตุผลคุณเป็นธาตุดินคุณมีความมั่นคงคุณต้องเผื่อแผ่สิ่งเหล่านี้คู่ของคุณคุณเป็นธาตุดินคู่ของคุณที่ดีมากคือธาตุน้ำนะโดยเฉพาะลัคนาราศีมีนค่อนข้างจะติดหน่อยๆละคู่คุณถ้าเกิดเป็นเนาะก็เผื่อแผ่สิ่งเหล่านี้ไปให้เขานะแล้วก็สู้ต่อไปอาจารย์เห็นสิ่งที่ดีอยู่ในอนาคตนะขอให้หลายคู่ได้แต่งงานค่ะนะคะในเดือนนี้แล้วก็ในปีนี้นะในปีนี้เลยนะคะไม่ใช่ในเดือนนี้เนาะเพราะดาวพฤหัสอยู่ในราศีมีนตลอดทั้งปีนะคะเอาละจบไปแล้วนะความรักของชาวลัคนาราศีกันนะคะประจำเดือนมกราคมขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากกดติดตามช่อง TikTok นะคะช่องอื่นของอาจารย์ด้วยนะคะเอาล่ะอาจารย์จะรวบรัดให้เร็วไม่อยากให้ยืดเยื้อเนาะขอบคุณมากเลยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ